ยายตองของกิ๋นลำมาแล้วเจ้า
จ้าสวัสดีเจ้าวันนี้ยายตองจะแปลงลูกจิ้นหมูเนอะแปลงลูกจิ้นกินเอง และยายตองจะบอกว่ามีอะไรอย่างพ่องเนอะ อันนี้น้ำตาลทราย ช้อนหนึ่ง
ยายหมู1 กิโลเนาะยายเนาะ
เจ้าแล้วก็นี่พริกไทย1 จ้อน
1 ช้อนโต๊ะเนาะเจ้า
กระเทียมจ้อนหนึ่ง หนึ่ง ผงฟู 2 จ้อน
ชา
ชาเจ้า แล้วอันนี้ผงอร่อย จ้อน โต๊ะ น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะเนอเนอ สูตรเนี่ยก่อนนอก มาเดี๋ยวนี้นะแป้งลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูสูตรยายตองของกินลำเนอ
หมูนี่ต้องเอาจิ้นๆเนาะยายเนาะบ่ติดมันเลย
แบบติดมันแบบบ่ฮื้อมีเอ็นติดบ่ฮื้อมีพังผืดติดนะลูก เจ้า แล้วก็เดี๋ยวถ้ายายสูนแล้วเดี๋ยวยายจะปั่นเอกอะ
เจ้าเดี๋ยวมาห่อตอนปั้นแหมกำเนาะเดี๋ยวยายสูตร
เจ้าเดี๋ยวเอาเครื่องสูนให้ครบกันก่อนเดี๋ยวมันหนืดอยู่เขาก็เอาน้ำแข็งใส่แหมเอกอะ
หลังจากที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วจนมันเหนียวเข้ากันดีแล้ว แล้วก็เนื้อของหมูฟู ยายก็จะเอาออกมาใส่กะละมังเจ้า แล้วเราก็นวดในกะละมังต่อแหมเป็นเวลานานจนกว่าหมูเนี่ยมันจะเซ็ตตัวแล้วก็เหนียวมากๆเลยเจ้า แล้วเราก็เอาเนื้อเนี่ยไปใส่ช่องฟรีซไว้เป็นเวลา1 ชั่วโมงเจ้า หลังจากนั้นก็เอาออกมาแล้วก็เอามานวดแหมเจ้า นวดไปจนกระทั่งมันเซ็ตตัวมันเหนียวขนาดเลยเจ้า แล้วเราถึงเอาไปหยอดเป็นลูกชิ้นเจ้า ยายเจียวกระเทียมรอ หั่นผักขึ้นฉ่าย หั่นผักกาดขาว ยายทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแล้วเจ้า ใส่เครื่องปรุงหอมหอม มีเครื่องตุ๋นยาจีนด้วยเจ้า นวดเนื้อหมูจนเซ็ตตัวดีแล้วก็ปั้นมาหยอดเจ้า น้ำนี่หื้อเดือดก่อนเน้อ พอเดือดเสร็จแล้วเนี่ยก็หื้อหรี่ไฟอ่อน หื้อน้ำมันนิ่งที่สุดแล้วถึงหยอดลูกชิ้น ถ้ามันลอยขึ้นมาก็เอามานอกน้ำเย็น พอนอกน้ำเย็นแล้วก็เอามาพักไว้แบบนี้เจ้า ยายลวกเส้นหมี่กับผักกาดขาวเจ้า ยายชอบกินเส้นหมี่ขาว ราดน้ำซุปไปเจ้า ยายตุ๋นกระดูกหมูพร้อมกับอื่นๆ เมินแล้วเจ้า กลิ่นหอมหอมเจ้า มาเจ้ามากิ๋นก๋วยเตี๋ยวกับยายเน้อ ยายราดน้ำซุปแล้วนี่ ใส่ลูกชิ้นตี้เฮาทำไปตวยเจ้า ใส่ผักสด และใส่เครื่องปรุงอื่นๆ ตี้ยายเตรียมไว้ ทุกอย่างทำสดใหม่หมดเลยเจ้า มีคั่วพริกตวยเน้อ เจ้ามากิ๋นกั๋นเลย
นี่ก๋วยเตี๋ยวยายตองของกิ๋นลำ
ลูกชิ้นทำเองเจ้า แน่นๆ เลย บ่ต้องใส่แป้งนะเจ้า บ่ได้ใส่แป้งเลย แน่นๆ เลยเจ้า
จิ้มเอาลูกชิ้น <laughs>
มากิ๋นตวยยายเน้อ
มากิ๋นกับยายตองของกิ๋นลำเน้อลูกหลานเน้อ
ลูกชิ้นแน่นๆ เลยเจ้า
เหมาะ เหมาะ ยายนี่จะกิ๋นเส้นหมี่นะลูกหลานเอ้ย ชอบกิ๋นเส้นหมี่ คลิปมันยาวไปละ แต่อี้ก่อนเนาะ ลูกหลานเอ้ย คลิปมันยาวเกินละ แต่อี้ก่อน อันก็ ยายก็ขอหื้อลูกหลานอยู่ดีมีสุข แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างเน้อ อยู่ก็หื้อมีชัย ไปก็หื้อมีโจคมีลาภ หื้อมาค้าขึ้น คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเน้อ ฝากกดไลก์กดแชร์ และกดติดตามหื้อยายตองตวยเน้อ กดกระดิ่งกิ๊งๆ หื้อยายตองตวยเน้อ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าทุกคน
เหมาะแต๊ๆ ลูกชิ้นกับไอ้เส้นก๋วยเตี๋ยว
ไปก่อนเจ้า กิ๋นต่อแล้วเน้อ สวัสดีเจ้า